ฮัลโหลเธอ เธออยู่ไสนี่ นี่เขาซื้อเครื่องต้มยำมาถาเธอได้นี่ เขาอยากกินต้มยำกุ้งฝีมือเธอแหม
เขามาวันเกิดหมู่ เขาลืมบอก อาจจะกลับดึกแหน่เด้อ เธอนอนก่อนเลยบ่ต้องท่า
อุ๊ยเธอ ไผสิกล้าอยู่ห้องคนเดียวให้เขาไปงานวันเกิดนำได้อยู่บ่
เธอสิมาหยังวันเกิดหมู่เขา ไผพาเอาแฟนมาวันเกิด เธอบ้าบ่
เอ้า ก็เขาย้านแหม
เธอสิย้านหยัง
เอ้าเธอ เธอบ่ได้ยินบ่ ว่าช่วงนี้แถวหมู่บ้านเรามันมีโจร แถมคนในหมู่บ้านยังบอกอีกว่าโจรคนนี้มันโหดแถมโรคจิตอีกเด้เธอ
โหดและโรคจิตแนวใด
เขาว่าโจรคนนี้หลังจากปล้นแล้วมันสิขอฆ่าคนเรือนนั้นนำเด้เธอ
โอ๊ยไร้สาระเลยเธอ พู้นไปหาอาบน้ำนอนพู้น แค่นี้ล่ะเขาสิเข้าไปวันเกิดหมู่ล่ะ ไปนอน
เอ้ากลับมาแล้วบ่เธอ
เฮ้ยหยุดหยุดทำไมอยากใต้หามายับหยุด เฮ้ย หยุดหยุด หยุดนี่ก็ต้นลงมาก่อน
อย่ายิงเลยครับผมอยากแล้วอย่า
ไปเข้ามุม หยุดไปเข้ามุม เข้ามุมไป อย่านะ
เฮ็ดจั่งใดดีวะหลังจากมันปล้นเสร็จมันต้องขอฆ่าเราแท้ๆเลย
แหวนทองนี่กูเอาเด้อ
บ่ได้เด้อครับอันนั้นมันแหวนหมั้นผม
มึงกล้าขัดกูบ่
บ่ครับผมบ่ได้ขัด คันซั้นผมเอาแนวอื่นมาแลกได้บ่
มึงสิเอาหยังมาแลก
แป๊บนึงครับ เอานี่ครับ
เออ เข้าท่าเว้ยเอ้า
เดี๋ยวก่อนครับ อ้ายสิเอาโน้ตบุ๊กไปบ่
แม่น
คันซั้นผมขอกลับงานก่อนได้บ่ ย้านถูกหัวหน้าด่าแหม อันนี้ครับ เสร็จละ
ฮัลโหลเธอ เขาบ่ทันว่าง เขาเฮ็ดงานอยู่ ฮะ อีหยังนะ ให้เขาซื้อครีมเขาไปให้ โอ้ ได้ครับ ได้ ครับ ครับ เลิกงานเดี๋ยวเขาซื้อเขาไปให้ครับ โอเคครับ เจอกันครับ
เอาไปเลยครับ เดี๋ยวผมซื้อให้เมียใหม่ก็ได้
กูสิขนไปจั่งใดวะ
ให้ซอยบ่ครับ
เออ ก็ดีคือกันวะ เออ เข้าท่าเว้ย
แถมคนในหมู่บ้านยังบอกอีกว่าโจรคนนี้มันโหด แถมโรคจิตอีกเด้เธอ
โหดและโรคจิตแนวใด
เขาว่าโจรคนนี้หลังจากปล้นแล้วมันสิขอฆ่าคนเฮือนนั้นนำเด้เธอ
ถ้าจั่งซั้น กูขอหยังเป็นเทื่อสุดท้ายเด้อ
ขอหยังครับ
กูขอขามึงได้บ่
เฮ้ยอย่าฆ่าผมเลยครับ ผมยอมแล้ว แม่ผมก็ป่วย พ่อผมก็พิการ เมียผมขาด้วน ลูกยังบ่คลอดอีก ปล่อยผมไปเถอะ เฮ้ยอย่าฆ่าผมเลย ผมยอมแล้ว
ขาอีก นี่ กูจะขอขาตัวนี้ กูจะเอาไปต้มให้เมียกูกิน เมียกูมัก
โอ้ งั้นเอาไปเลยครับ
เออ แต่แค่นี้
โชคดีเด้ออ้าย โอ้ ต่อตายแล้วกู เธอ เขาถืกโจรปล้น
ฮะ โจรปล้นบ่ แล้วเธอเป็นหยังอยู่บ่
บ่ เขาเป็นหยัง เขาปลอดภัย
ฮะ แล้วมันเอาหยังไปแน่ล่ะ
นั่น มันเอาครีมเธอไปเบิดเลย
ครีม โจรอีหยังวะ ปล้นครีม เออ ดีแล้วล่ะ ที่มันเอาไปแค่ครีม เดี๋ยวเขาซื้อใหม่ก็ได้ แล้วมันเอาหยังไปอีกอยู่บ่
มันเอาโน้ตบุ๊กไปนำ แต่บ่เป็นหยังดอก เขาก็เอางานไว้แล้วล่ะ มีงานส่งหัวหน้าอยู่
โอ้ เธอนี่เก่งอีหลี อยู่ในสถานการณ์แบบนั้น เธอยังกล้าต่อรองกับโจร
แต่มันเอาพัดลมไปนำเด้เธอ
ซ่างมัน ก็แค่พัดลมโตละบ่กี่ร้อย ค่อยซื้อใหม่ก็ได้
เธอ
หู นี่มันแหวนหมั้นบ่แม่นบ่
แม่นเธอ เขารักษามันไว้ได้ เขาเก่งบ่
หุย เธอคือเก่งแท้ เธอเฮ็ดแนวใดโจรมันคือบ่เอาไป
เขาเอาสร้อยทอง 2 บาทของเธอ ไปแลกกับมันมา เขาฉลาดบ่
ฮะ เธอเอาทอง 2 บาท ไปแลกกับแหวน 50 ตังค์นี่นะ สมองมึงคือได้จังใดนี่ฮะ จะเป็นมึงคือปึกแท้ มึงคือปึกแท้ ว้าว มึงคือพัน
แย่ก็หลาย อุตส่าห์รักษาของเธอได้
มึงคือปึกแท้